อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับช่อง เอส เค สอรัติการเช่นเคยครับผม วันนี้เราอยู่กับทีมงาน โชค โชคสมบัติครับผม เสี่ยโจ้ครับผม เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นสามครับผม มาร์คไฟผม ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาครับ เคลียร์ลิงครับผม มาชมการทำงานครับผม ของเจ้ามาร์คไฟคันนี้ผม เพิ่งเคยมารีวิวครั้งแรกผมสำหรับเจ้า มาร์คไฟครับ เสี่ยโจได้งานใหญ่มากครับผม ประมาณสิบกว่าไร่ครับ รถในฝันของผมเลยครับผม สำหรับเจ้ามาร์คไฟเก๋งฮอครับผม อยากได้เหมือนกันครับผมแต่ว่าอยากได้เป็น เอส เค สองร้อยครับผม ถือว่ายังไวอยู่ผมเห็นว่าเพิ่งซื้อมาใหม่ครับผม สำหรับเจ้า เอส เค มาร์คไฟคันนี้ครับผม ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาครับผมจอบน ไม่ใช่ซูเปอร์ครับ เป็นตัวธรรมดาครับผมเคลียร์ลิงเตรียมถมที่ครับผม เสียงเครื่องนิ่มมากครับผมได้ข่าวว่ายกเครื่องมาใส่ใหม่ครับผม ซื้อมาทำงานได้ประมาณสองเดือนครับซื้อมาราคาหกสิบสี่ครับผม ทำงานได้สองเดือน เสื้อสูบทะลุครับผม เห็นว่าจัดเครื่องมาใหม่ แสนสี่ครับ เร่งจำยังไม่ได้ครับผม ไม่มีควันเลยครับคันนี้ ทำยกเครื่องมาใส่ใหม่ครับผม เลยยังไม่กล้าเร่งแรงครับผม การทำงานพอใช้ได้ครับผม หน้างานวันนี้อยู่ที่ บ้านผาแก้วครับผมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผม พี่แกบอกว่าจะปล่อยออกอยู่ครับผม ซื้อเครื่องมาใส่ใหม่ ไม่รู้ว่าจะปล่อยในราคาเท่าไหร่ครับผม เพิ่งยกเครื่องมาใส่ใหม่ครับเลยต้องเปิดฝาข้างออกครับผมแต่ว่าเรื่องความร้อนนี่ปกติครับ ได้โอกาสแวะเวียนมาถ่ายครับผม เพิ่งเคยรีวิวครั้งแรกเหมือนกันครับสำหรับเจ้า มาร์คไฟ คันนี้ ถือว่าทำงานโอเคครับผม ทำงานใช้ได้ครับผม ไม่มีควันเลยครับคันนี้เห็นว่าเปลี่ยนเครื่องมาใหม่ครับ ถือว่าใช้ได้ครับผม งานเยอะมากครับผมแกมี เอส เค Mark ไฟ ร้อยอยู่อีกคันนึงครับผมตัวเล็กเป็นซูเปอร์ครับ ซื้อมาจาก เห็นเฮียโจ้บอกว่าซื้อมาจากมหาสารคามครับคันนี้ เพิ่งซื้อมาครับผมได้เดือนเดือนกว่า งานเยอะมากครับเจียโจ้ งานหน้าฝนครับเคลียร์ลิงเสร็จก็ถมที่ครับผม เสียงเครื่องนิ่มมากครับผม ถือว่าทำงานใช้ได้ครับ สำหรับเจ้าคันนี้ ป่าไม่รกมากครับผม เห็นเขาว่าจะเปิดฟาร์มหมูครับ ทำเป็นฟาร์มครับผมอยู่ที่บ้านผาแก้วครับผม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับผม ก็ว่างครับวันนี้เลยแวะมาเล่นด้วยครับผม แดดร้อนมากครับผม เสี่ยโจ้นี่แกจ้างคนขับครับผม ก็แกเป็นคนหางานนะผม แกไม่ได้ค่อยได้ขับเองเท่าไหร่ครับ มีสลักบุ้งกี ดังนิดหน่อยครับผม แหมถ้าเก็บ สลักบุ้งกีใหม่นี่รถคันนี้จะสวยงามมากเลยครับผม โซ่เต็มครับคันนี้ มาร์คไฟนี่ผมก็ชอบอยู่นะครับผมแต่ว่า เสี่ยงาไม่ชอบครับผม แกบอกว่าระบบไฟฟ้ามันรวนครับ แต่ว่าคนก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับผม ก็เลยมาศึกษาดูครับผมมาถ่ายไว้ ศึกษาดูเพื่อเป็นแนวทางครับผม ถือว่าทำงานดีนะครับผม แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะ เอาไหม เสี่ยโจ้ว่าอยู่นี่ประมาณ สองพัน เที่ยวครับผม ฟาร์มหมู แกเหมาไว้ครับ ได้งานใหญ่มากเลยครับผม เสี่ยโจ้แกอยู่บ้านสว่างวีระวงศ์ครับผม อยู่อำเภอสว่างวีระวงศ์ครับ มาได้งานอยู่แถวในเมืองครับผม คลิปนี้ขอจบไปกับเจ้า มาร์คไฟ หัวหอครับผม เดี๋ยวต้อง ไปทำธุระต่อครับผม เดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวเสี่ยโจ้จะเอาไมคโครมาตัก ดิน วิ่งครับผมงานทอยสองคันครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมสวัสดีครับ